ผมพระมาวิริโย อยู่วัดบุรพารามหนองแสง ได้มาฝึกอบรมพระคิลานุปถาก เห็นมันเป็นผลดีก็นำไปใช้ ออกเยี่ยมเยี่ยมพระ ตอนนั้นก็มีป่วยอยู่ สามสี่รูป ทางผู้ใหญ่บ้านญาติโยมเอาพวกข้าวสารอาหารแห้งพวกปลากระป๋องมาม่าพวกยา พวกที่คนป่วยติดเตียง ขาดคนดูแล ที่ ผมมาทำอยู่จุดนี้ที่เป็นพระคีลานุปถากการคิด มันมีความสุข มันมีความสุขทางทางจิตใจ พอไปอบรมแล้วก็มันมีแต่สิ่งที่ดีๆ เวลาเราไปเยี่ยมเยี่ยมพระ พอเห็นท่านมีความสุข ผมผมผมจะมีความสุข พอเราไปพอไปถามไปอะไรท่านจะยิ้มก็เหมือนสมัยก่อนว่าอย่างนี้ เป็นพระคีลานุปถาก อย่างพระพุทธเจ้าก็ก็พูดไปอย่างนี้แหละ แล้วทีนี้ เพราะว่าเอาป่วยก็ต้องไปหาหมอ ครับผมว่าไอ้ที่รักษาก็คือหมอรักษาแต่ว่าเราเนี่ยไปรักษาร่างกายรักษาจิตใจของพระที่ป่วย พอเราไปจับอย่างเงี้ยดีด้วยท่านก็ดีใจใช่ไหมอ่ะ ท่านก็ดีใจ บางองค์ขนาดป่วย แต่ถ้าเป็นหมอผู้หญิงไปเนี่ยท่านจะไม่ให้จับนะบางองค์นะ นี่แหละครับพระก็ต้องดูแลพระก็คือดูแลร่างกายเราไม่ใช่ว่าไปรักษาโรค ครับ